นก
เราก็
เอาอันส่องส่องส่องดูว่ามีเสื้อบ่มีเสื้อนี่ฮู้ได้จังไดมีเสื้อบ่มีเสื้อ
เนี่ย
เอ่อเอาไฟส่องดูเราจะดูว่าประมาณห้าวันสี่วันอ่าเชื้อจะเริ่ม
มันเป็นจังได
อืม
เดิน ถ้าไข่ใบไหนมีเชื้อมันจะมีเส้นเลือดนะคะเส้นเลือดมันจะค่อยๆเดินไปให้ทั่ว
คุณน่ะ
โอ
ไข่
้
อ่า ประมาณสี่วันแรกนี่กำลังเป็นเม็ดเล็ก ๆ แดงๆค่ะ แล้วมันก็จะขยับตัวบุ๊บบุ๊บบุ๊บในไข่
อ๋อไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะแค่เนี้ยเนี่ยเลี้ยงนกรู้จักวิธีนกหมดอะไรเงี้ย
โอ้ โหนี่
ที่เลี้ยงก็ไม่ใช่เพราะใครนะคะลูกสาวค่ะ
อนาคตข้างหน้าน่ะนะอ่า
อยากเลี้ยงมานานแล้ว
อนาคตข้างหน้าได้เป็น
เอาไปเอามาแม่มันเลี้ยงเองเลย
ได้แน่นอนเลย
ถ้าเราอยู่กับลูกสาวเดี๋ยวคงจะตายหาไปหมดแล้วเนาะ
เออ
<laughs> มันไม่น่าจะมารอดถึงวันนี้นะ
ลูกสาวตายแล้วเอาไปเออ
เอออยู่กับแม่
มันไม่น่าจะปี้กันได้จนได้ลูกได้เต้านะ
อยู่กับแม่มันก็ตายไปคู่นึง กว่าจะรอดมาได้เหลนได้หลาน อยู่กับแม่มันก็ตายไปคู่นึงนะคะ แม่มันทับตาย
มันตัวเล็กเกินไปบ่
น่า
มันตัวน้อยเกินไป
เออมันขี้อ้อนมันมันซุกมันนอน
ทับตาย
อืม
ซุกคน เราต้องไม่ไม่ไม่สมควรเอานกมานอนด้วยนะคะ ให้นอนแยกกันเลยนะคะ
อืม
ถึงแม้จะรักแค่ไหนก็ไม่ต้องเอามานอนกอดนะคะ
เฮ้ยมันเศร้าเลยเฮ้ยไปฉีดวัคซีนมาอย่างตัวเนี้ย เฮ้ย
มันก็น่ารักของมันเนาะก็
มันเศร้าไปเลยเฮ้ย
ตัวน้อยๆเนาะมันก็ซ้ำกับนกกระจอก
อืม
ฮะเศร้าทำไมอ่ะ
เพียงแต่มันมีสีเนาะ
อืม มันก็เลยทำให้อ้วน
อืม
ฉีดวัคซีนมายัง
อ่ะกินลูกอิ่มแล้วเหรอซาร่าอิ่มแล้วเหรอ
ฮะ ไปฉีดวัคซีนมายัง
ฮะซาร่าของพี่นุ่นเหรอเนี่ยอ่ะซาร่าอิ่มแล้วเหรอ
แต่ดอยมันมันละใส่กรงไว้กระโดดจักใหญ่จักจักเล่นปุ๊บกับปากก็เออว่ะมันคือเข้าใจเห็นนะว่ามีห้องมี
หืม ไอ้ทิฟฟี่ตัวไหนทิฟฟี่อ่ะ
ทิฟฟี่สงสัยจะเป็นของพี่อิ่มหรือเปล่าวะ
ฮะไหนไหนวะทิฟฟี่อยู่ไหน ทิฟฟี่อยู่ไหน
เอาไปให้คนนั้นโรงงานเบิ่งเพิ่นจังใดเลยบ่
ยังได้แล้วเนาะ
อยากได้น่ารักอะนะแล้วก็มาโวยวายว่า ไหนบอกข้อแรกไม่.